ได้ข่าวว่ามีไปชับปรอง ไป ออกจากบ้านดีกว่าไปซื้อไปชับปรอง ที่ญี่ปุ่น ไปดีกว่า นี่ไงถึงร้านแหละ นั่นไงปลาชับปองดีเด่น นี่ไง อย่าตัง ว้าย อะไรอ่ะ ว้าวเจ้าหมีน่ารัก อร่อยอ่ะ ทำไร นี่น้องหมา โอเค ก็หมุนหมดแล้วเนี่ย นี่ไง ว้าว ได้ของเต็มเลย โอเค เออไปไหน เออไปไหนเนี่ย โอเค ก็อย่าเหลียงคืนค่าตู้ก่อน หนึ่ง สอง
สวยๆกันทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาประกวดกันใหม่ก็แล้วกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ
นี่ ตั้งหมดแล้ว มามารีวิวของกันดีกว่าเริ่ม เริ่มก็อันนี้ก็จะเป็นกำไลทุกคนก็ใส่ได้ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมา น้องหมี แล้วก็น้อง คุโรมินึกจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าที่ตั้งชื่อให้ชื่อน้องจูดี้จูโม่ เลสโตน สปรินลูกห่าน คริสตัลสีเหลือง กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้ว เด็กคนนั้นกลับบ้านไปแล้วนี่ อุ้ยมาใส่ปลาชอปองดีกว่า โอ้โห แหมหรือเอาไปได้ไงเนี่ยอู้ฉันต้องซื้อแต่วันนี้ฉันไม่ต้องซื้อ โอ้โห เออเออ เออเออ เออ ใส่เลย ใส่ใส่ ใส่
หนึ่งนาทีผ่านไป
เสร็จแล้วนับลูกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคฉันก็จะข้ามตู้ ว้าวเฮ้ยมีคนเอาให้เงินด้วยเหรอ มีคนให้เงินด้วยโอ้ใจดีจัง กี่บาทหนึ่งสองสามกี่บาทเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดบาท ว้าวเอาใส่ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมเขาน่าจะแยกตู้แหละ ใช่ ความตู้ เฮ้ยมีเงินอีก ใส่ ความตู้ แล้วก็บิด ใส่ไปเลยทุกคน ใส่ไปเลย เอ้า